สวัสดีครับที่ดินบ้านเราครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านนะครับ บ้านจะมีอยู่สองหลังด้วยกันนะครับเป็นบ้านอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นนะฮะล้อมรอบไปด้วยสีเขียวขจีแบบนี้นะฮะในพื้นที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสองสองเส้นอุยาดอนเจดีย์เข้ามาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองและที่สำคัญนี่ฮะด้านหลังของกระผมนั้นนะครับก็จะเป็นโบสถ์นะครับอย่างสวยงามทีเดียวสำนักสงฆ์สวนธรรมจักรห่างออกไปเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองในการขับรถไปแต่ถ้าเรามองไปจะเห็นว่าอยู่ใกล้มากๆท่านใดที่สนใจนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง แล้วพบกันสวัสดีครับ